มาแล้วครับลมมาแล้ว ทีแรกนึกว่าจะไม่ลมนะครับ ลมแรงนะครับ ซุ้มขายของไปซะแล้วครับ บรรยากาศฝนตกนะครับต่างจังหวัดนึกว่าจะไม่มีลมนะครับลมมา เนี่ยซุ้มขายของล้มเลย มาวูบเดียวนะครับลมแต่ฝนไม่เท่าไหร่นะครับลมเนี่ยหนักเลย วูบเดียวเลย ต้นไม้ล้มเลยนะครับ ฝาโอ่งปลิวไปหมดเลย คุณป้ามาล้าง ต้นหมอนล้มครับ โค่นเลย บรรยากาศฝนตกต่างจังหวัดนะครับลมแรงมากนี่นะครับ ตกเกือบโดนรถนะครับ น่ากลัวนะครับ มาแป๊บเดียวเอง จานดาวเทียมไปแล้วนะครับมันมาทางเดียวกันนะครับลมนี่ กับต้นหม่อนเนี่ยครับ หมุนหมุนหมุน
ของแม่แป๋วจังได๋
หมุนนะครับพอระดับก็ไปคือกัน ไปแล้วนั่น จานดำไปหมดนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับนี่ พ่อใหญ่ทองมาตัด ต้นหม่อนนะครับ มาวูบเดียวเลยนะครับนี่ อาจจะกิ่งมันออกนะครับเอาเก็บไว้เหมือนเดิม ดัดเข้าไปเหมือนเดิม
อันนี้ก็ติดลูกแล้วเด้นี่
เป็นมอนเบอรี่แล้วเนาะ ได้ นี่มันลูกมันขึ้นเต็มเลย สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ ออกมาดู ลุงศรีไถนา ก็ดู บรรยากาศก่อนฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ฝนนี่ลมมาก่อนเลยแล้วก็ฟ้าแรงมากเลย บรรยากาศนะครับ 27 มีนา 2565 นะครับ กลางทุ่งนา ฤดูนี้มีมันจะ ลมแรงแล้วก็มีฟ้านะครับมีฟ้าแรงนะครับ บ้านต่างจังหวัดช่วงนี้นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับช่วง 10 โมง 11 โมงนี่ 36 37 นะครับองศา อุณหภูมินะครับความร้อนเดี๋ยวเราจะ เดินไปขึ้นรถกันตรงนี้นะครับ ลุงศรีกำลังไถนาอยู่ตรงนู้นนะครับ ฝนกำลังมาแล้ว ทางทิศเหนือของ หมู่บ้านนะครับ ถ้ามันเย็นมาก่อนมันน่าจะไม่ตกแรงนะครับ น่าจะไม่ลมแรง แต่ถ้าร้อนๆแล้วมาเลยทีเดียวทีนี้ ลมแรงนะครับ ฝนคืบคลานมาเรื่อยๆ ท้องฟ้าต่างจังหวัดนะครับ ท้องฟ้าก่อนฝนตก นี่ลมมาทางนี้พอดีเนี่ยฝนกำลังก้อนนี้กำลังมา โอ้ เสียงฝนเสียงฝน มาแล้วมาแล้วโคกหนองนาผ้าอารี เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับ ฤดูร้อนนะครับ ร้อนมากเลยวันนี้
30 องศา
30เท่าไหร่
30
36นะครับ36องศา พอช่วง 4:30 มาเลยทีนี้
ฟ้าร้องฟ้า
คนต่างจังหวัดนะครับต้องระวังช่วงนี้ แต่ดูลูกเห็บนะมันจะมีไหม
อืม กำลังเม็ดใหญ่แล้ว
อุ้ย มาแล้วครับมาแล้ว มัน น่าจะไม่หนักครับมันจะบางๆ ตอนนี้มันอ้อมๆอยู่
ขาวๆ อ๋อแล้วตรงนี้
ไปเข้าบ้านกันครับ ลมแรงนะครับ